เจริญพรจ้า เล่าสู่กันฟัง วันนี้จะเล่าเรื่อง Case Study ฝันในฝันของคุณครูไม่ใหญ่ เรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่รักกันมาก สามีก่อนที่จะมาพบภรรยาเนี่ยมีอาชีพเป็นจิตรกรจ้ะ และขลุก กับอบายมุขทุกอย่างเลย แต่เมื่อมาพบกับภรรยาที่เป็นคนเข้าวัด รักการสั่งสมบุญสร้างบารมี แล้วก็อยู่กินด้วยกันมา10 ปี ในช่วงระหว่าง10 ปีภรรยาก็ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้สามี จนสามีเลิกอบายมุขทุกอย่าง หันมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมสั่งสมบุญกับภรรยา ต่อมาสามีป่วยเป็นโรคต่อมลูกหมาก ก็รักษา โดยการเข้าผ่าตัด และหลังจากผ่าตัดไม่นานก็เสียชีวิต เมื่อเสียชีวิตแล้วก็วนเวียนอยู่ในบ้าน7 วัน ครบ7 วันตรีทูตจากยมโลกก็มารับตัวไป เมื่อถึงโถงพิจารณาคดี พญายมราชก็ให้สุวรรณเลขาเปิดภาพชีวิตก่อนเข้าวัดให้สามี ซึ่งตอนนี้เป็นว่าที่สัตว์นรกไปแล้ว ภาพที่เห็นนั้นเต็มไปด้วยบาปอกุศลที่ตัวเองได้ทำไว้สมัยก่อนเข้าวัด ทำให้ว่าที่สัตว์นรกนั้นประหวั่นพรั่นพรึงอย่างมากทีเดียวจ้ะ หลังจากนั้นพญายมราชก็ให้สุวรรณเลขาเปิดภาพชีวิตหลังจากอยู่กินกับภรรยา ซึ่งเต็มไปด้วยภาพที่ทำบุญกุศลตลอด10 ปี เมื่อเห็นภาพนั้นแล้วจากใจที่ประหวั่นพรั่นพรึงก็เปลี่ยนเป็นมีความสุข และเริ่มอาจหาญในคุณความดีของตนขึ้นมา และร่างกายจากที่ไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ก็เริ่มมีเสื้อผ้าสวมใส่ขึ้นมา พญายมราชประมวลบุญบาปแล้วก็บอกว่ากำลังบุญนะมากพอที่จะไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ ก็เลยสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรีทูตเนี่ยพาไปส่ง ขณะกำลังเดินทาง จากว่าที่สัตว์นรกก็เปลี่ยนสถานะเป็นว่าที่เทวดา และว่าที่เทวดาก็คือสามี ก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ขอไปโลกมนุษย์ได้ไหม แล้วก็แปลกนะ ที่เจ้าหน้าที่ยินยอมนะ เอาไปก็ไป เมื่อไปถึงโลกมนุษย์ทางฝ่ายสามีก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ขอไปบ้านภรรยาได้ไหม เจ้าหน้าที่ก็ยินยอมอีก เมื่อไปถึงบ้านภรรยา ทางฝ่ายสามีก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ตอนนี้ยังไม่อยากไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย ขออยู่ที่บ้านภรรยาก่อน ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยินยอมอีกเนี่ย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกมาก สามีก็เลยอยู่ที่บ้านภรรยานั่นแหละ โดยตั้งใจว่า จะคอยภรรยาจนกว่าภรรยาจะละโลกแล้วไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยกัน ที่รักและผูกพันกันมากขนาดนี้ก็เพราะว่าเป็นคู่สามีภรรยากันมาหลายชาติแล้ว คุณครูแม่ใหญ่ก็บอกกับภรรยาผ่านทางโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาว่า จะสื่อสารกับสามีว่าให้ทำอะไรก็สื่อสารได้เลย เพราะสามีก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ และมีปกติเชื่อฟังภรรยาอยู่แล้ว ยกเว้นเรื่องเดียวคือให้ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะยังไงยังไงสามีก็ไม่ไปหรอก จะรอคอยจนกว่าภรรยาจะละโลกแล้วไปด้วยกัน เราฟังเรื่องนี้แล้วได้ข้อคิดอะไรไหมเอ่ย ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะจ๊ะ ก่อนจบก็ขอฝากบอกบุญข้าวสารนะจ๊ะ มาเอาบุญข้าวสารประจำเดือนถาวรกับพระภิกษุสามเณรประมาณ200รูปของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จกัน และขณะนี้ก็มีพระนวกะจากโครงการธรรมยาตราที่อยู่ต่อมาบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ที่ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จด้วย เรียกได้ว่าเป็นบุญใหญ่อีกบุญหนึ่งที่ไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียว และสำหรับผู้ที่ร่วมบุญ3กระสอบขึ้นไปคือ 10,500 บาท จะได้รับพระของขวัญพิเศษสำหรับตรึกระลึกนึกถึงบุญ สามารถติดต่อร่วมบุญกับผู้ประสานงานของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จที่ท่านคุ้นเคย หรือโอนเงินตามหมายเลขบัญชีที่ส่งมาให้จ้า เจริญพร